ครับ ทดสอบเรือลำใหญ่ขึ้น
เห็นเสาวิทยุเปล่าอ่ะ
เฮ้ยเสาอยู่ลมได้ไหมเนี่ย
เนี่ยมันอ่อนเนี่ย
เนี่ยมีแนวมันอ่อน ฮะ
ทิศหางโจ้เหรอ ทิศไหนอ่ะ ทิศไหนมาทิศหางโจ้
ซื้อไหนมาไอ้มอเตอร์อะ
ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย
ไอ้บ้ากระโดดเลย
เอาต้องไกลวัด ครับไปแล้วครับลำใหญ่ ออกคานนะครับ อ้าว พี่ทำไมอ่ะ มาแล้วครับ <coughs> ลำใหญ่ครับทดสอบคาน
เสาวิทยุ
มาแล้วครับมาเรื่อยๆแล้วครับ
ดึงกันมาเลยดึงกันมาเลยยันนี่ก็ได้ยันให้ปลด เออเดี๋ยวเรือยันหน่อยได้
อ๋อหาย
มาแล้วครับ ลำใหญ่ครับลำนี้ลำใหญ่ ติดเสานี้ก่อนเนี่ย มันจะติดครับจะติดแสลมครับติดแสลม
ลาดเชือกลาดเชือก
บ้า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 
เฮ้ยขึ้นเรือ ลาลาลาขึ้นเรือดิ
โอ้เขาขึ้นไปแล้วเขาขึ้นไปแล้ว
อ่ะไป ไหนจะมาโดนไปไหนอ่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ไปเอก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  ได้ได้ไปเอกไปเอกได้ได้อีกอีกหน่อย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 ได้ อีกหน่อยอีกหน่อยได้ ไปได้ไปได้ไปได้ โอ้โอ้ โอเค เอ้า โอ้โห เดี๋ยวเวลาร้อยครับลำใหญ่ครับวันนี้ จัมโบ้ ลำจัมโบ้นี่ ครับโอ้ ใหญ่เต็มคาแล้วเต็มสาลี่ เอาขึ้นไปคนหนึ่ง ครับโอ้ เตะสแลมมาเตะสแลม เอาสาวโยกแล้วอ่ะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เออหัวเดียวหัวเดียวหัวเดียว
พอแล้ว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  ร้อยครับ ลำใหญ่ครับวันนี้ลำใหญ่
น้ำมันนี่เลย
โอ้โห
โอ้
ลงหู โอ้ลำนี้ลำใหญ่ครับ
โอ้ยหนักนะเนี่ยดี
เฮ้ยเลอะ อ่าไปจับไปเนี่ย
เนี่ยไปจากหูช้างเขาอะ
อ๋อไปจากหูช้างเหรอ
เขาสั่งพิเศษเลยนะ
เนี่ย
อืม
เนี่ยมาดูหูช้างอะไรอย่างงี้
สองพันสามพันอะ ไปจากเขาเนี่ยเขาสั่งหล่อพิเศษ
อ๋อ
เพราะว่าน้ำมัน
เฮ้ยมันกิน เกียร์มันสองหนึ่งอะ
เกียร์มันสามหนึ่งไง
สองสาม
สาม
ไปจากหูช้าง
สองสาม
ไม่จาก
ว่าทำไปไม่ใช่เออ
ไม่ไม่
ไม่ใช่เกียร์เตี๋ย
เออ
ไม่จากไม่เท่ากันนะ
สามหนึ่งหรือสองครึ่ง
ฮะ
ไอ้ใบนี้ยาวกว่าเนี่ย
เออไม่จากไม่เท่ากันนะ
เออ
ไอ้ช่าง
ฮะ
ไม่จากไม่เท่ากัน
จากไหนมาทำอะ
ไม่จากอะ
ไปยักษ์อ่ะยาวไปเท่ากัน
รู้ รู้ล่างมันยาวขวา ฮะ
ไม่ยาวอ่ะเท่ากัน
ไม่มองอะไรยาวอ่ะ
มองฝั่งนี้ยาวกว่า
หมุนเนี่ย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 เออหมุนเนี่ย
หมุนนะ
เท่ากัน
เอา
แหมโดนหลอก
ยาวอ่ะ ยาวอ่ะ
โดนหลอก
เออ
ผมบอกแล้วเท่ากันเนี่ยเนี่ยเรือใส่หมุนเนี่ยใส่ไปเนี่ย
โดนหลอกโดนหลอก แต่อะไร
เนี่ยไปจับ
ใส่อย่างนี้เหรอ
เออนะไปจับมันสวยไหม
อ๋อ
สวย
ไม่ต้องมาตรบาลเลยนะ
เออ
ใบนี้กินนี่วะ
ประมาณยี่สิบนิ้ว
โอ้ย
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะอันนู้นอันนู้นอันนู้นกี่นิ้วไหม
ถึง อันนู้นสิบหก